กราบสวัสดีครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ โผล่มาทำคลิปยังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ตั้งหลักหายใจวันวันหนึ่งนี่แทบจะไม่ได้หายใจเลยนะครับ นะ ถ้าใครคิดถึงโกโก้พ่อมดน้อยก็คลิปเดิมๆก็ฟังได้อยู่นะครับ ผมไม่ได้เน้นปริมาณนะครับ ผมเน้นว่า ใครชอบใจ ใครถูกอัธยาศัยอยากฟังก็ด้วยความยินดีนะครับ อาจจะมีเสียงดังนิดนึง เพราะว่ารถแมคโครอาละวาดหน้าบ้านกำลังความเจริญบุกเมืองลับแล สิ่งที่มองไม่เห็นคือใจคน สิ่งที่ต้องอดทนคือใจเรา มันจริงไหม สิ่งที่มองไม่เห็นนี่ ก็คือใจคน ใจคนอื่น แต่ใจเรานี่ เรามองเห็นไหม ถามว่าแต่ละคนเนี่ย แต่ละท่านเนี่ย แล้วท่านเห็นใจตัวเองไหม สิ่งที่อดทนก็คือใจเรา ไปอ่านเจอมานะครับ ไปอ่านเจอมาแล้วก็รู้สึกว่า นึกอยากพูดอะไรก็จะพูด ใครอยากฟังก็ด้วยความยินดี สงสารตัวเองจังเลย อกหัก อกหักครั้งที่ 899 แล้วนะครับ อกหักครั้งที่ 899 อกหักจาก 90 กลับเป็น 60 ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากจะบอก สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร เพลง ร้องเป็นเพลง ร้องเพลงไม่จบสักเพลง ใจคนนี่นะครับ เรื่องของใจเป็นเรื่องของนามธรรม รูปธรรมคือสิ่งที่มองเห็นกำลังมองเห็นอยู่นี่คือโกโก้พ่อมดน้อยกำลังนี่มองเห็นอยู่ จะเข้าไปสวดมนต์ช้าเลยแวะอัดคลิปนิดนึงนะครับ ใจ คนเรานี่มีกายกับใจ กายคือสิ่งที่มองเห็นเรียกว่า รูปธรรมภายนอก เห็นหน้าตาแบบนี้ จิตใจอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ ใช้ตานอก เห็นแค่เปลือก นี่คือเปลือกนอกทั้งนั้นเลยนะครับ ใช้ตาในก็คือใจนะ รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เราอย่ามองกันแค่เปลือก เราอย่าใช้คำว่าการมองเห็นภายนอกก็เป็นเรื่องดีไหม แต่ถ้าพูดตามหลักธรรมเราก็ต้องใช้ใจในการพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยนะครับ สิ่งที่เห็น อาจจะไม่ใช่ อย่างที่เราเห็นก็ได้ นะครับ สิ่งที่เรามองเห็นอาจจะเป็นข้างในอาจจะตรงข้ามกันก็ได้ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้สติและใช้ปัญญาในการกลั่นกรอง เพื่อจะหาเหตุหาผลและเอาหลักธรรมะ เข้ามา เป็นหลักเกณฑ์ในคำตอบของแต่ละเรื่อง ว่าสิ่งที่เราทำไป ถูกต้องไหม ทำตามอารมณ์ภายนอกไหม ทำตามความรู้สึกข้างนอกที่มองเห็นไหม หรือว่าทำตามคุณธรรมบางอย่าง เรามีธงคำตอบกับตัวเราไหมในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เรากำลังเมตตาอยู่นะ ตอนนี้เรากำลังเมตตาอยู่นะ สมมุตินะครับ เราก็ทำไป ส่วนใจคนอื่น เราก็มองไม่เห็นหรอก แต่เราก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไรทั้งนั้นนะครับ เราก็แค่ใช้ หลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเราคิดดีทำดี เขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา เราคิดดีเราก็จะพ้นทุกข์ทุกข์จากใจเราเอง ทางพ้นทุกข์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่าน ตรัสเทศสอนไว้ก็คือมรรคมีองค์8นั่นคือทางพ้นทุกข์ ข้อหนึ่งย่อมสำคัญกว่าข้ออื่นๆนะครับ ข้อหนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ การคิดเห็นชอบอาจจะมองว่าคิดในเชิงบวกก็ได้ แต่ก็ต้องรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยนะว่าเราคิดดีทำดีเราก็ต้องมองตามเหตุตามผลว่าเราจะให้สิ่งใดมากน้อยเท่าไหร่ คนดีก็เยอะคนเห็นแก่ตัวก็เยอะ ต้องรู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วเราก็ทำไปแต่ละสิ่งแต่ละอย่างต้องใช้ สติปัญญา พิจารณาวิจารณญาณในการทำเรื่องต่างๆแม้กระทั่งการลงทุน เราก็ต้องรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยนะครับว่านั่นคือการลงทุนการเสี่ยงโชคใดๆก็แล้วแต่ การลงทุนกับสลากลอตเตอรี่การลงทุนกับคนการทำดีกับบุคคลเนี่ย สิ่งที่ควรทำก็คือทำดีกับคนใกล้ตัวก่อนผมได้ไปกราบ เรียกว่าผู้มีญาณขององค์พระแม่กวนอิมมาประทับอยู่กับท่านแล้วโดยความเป็นจริง พระแม่ท่านนี้ การงานฐานะทางสังคมท่านค่อนข้างที่จะ เป็นคนรวย และอยู่ที่อเมริกา เป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าย้ายถิ่นฐานไปอยู่อเมริกา แล้วก็มีความเชื่อ มีความศรัทธา แล้วก็อาจจะมีบุญเก่าสัมพันธ์กับองค์พระแม่กวนอิม แล้วก็มาองค์พระแม่มาประทับ ทุกครั้งที่มีปัญหาหรือมีความทุกข์ใจ ผมก็ได้ไปกราบ เพราะพอดีท่านมาสร้าง ไม่ใช่แค่วิหารนะครับ มหาวิหารนะ มหาวิหารกวนอิม พระแม่กวนอิมพันมือหยกเขียว ก็ไปกราบ ถ้าท่านอยู่ที่ย้ายมาอยู่ที่สำนักตรงนี้วิหารอันนี้บางทีไปกราบโดยไม่ได้นัดหมาย ผมไม่เคยนัดหมาย ไม่เคยติดต่อส่วนตัว แต่ถ้ามีบุญสัมพันธ์ก็ขอให้ได้เจอก็ไปกราบพอกราบปุ๊บ แค่นั่งแล้ว องค์พระแม่ท่านก็มีบางอย่างไม่ได้มานั่งเป็นร่างทรงดูดวงอะไรต่างๆ จิตท่านก็สื่อมาแล้วท่านก็ทักออกมาว่า เมตตาเกินไป เขาก็เอาเปรียบนะ ปึ๊บ ตามใจเลย ตามใจเลยครับว่า เมตตาเกินไปเขาก็เอาเปรียบ เราต้องเอาหลักธรรมเข้ามาใช้ รู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยนะครับว่า เราควรที่จะเมตตาต่อใคร ต่อสิ่งใด พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทิศเบื้องหน้า คือบิดามารดา ทำอะไรก็ให้มองเห็น หน้าพ่อหน้าแม่เรา บิดามารดา หลวงปู่มั่นท่านเทศสอนว่า จะตอบแทนบุญคุณบิดามารดา เงินทองกองท่วมภูเขา ยังตอบแทนไม่ได้ อันนั้นคือเป็นมูลค่า ทางโลก ที่ยกย่องกันขึ้นมา จะทำอะไร ถ้าจะเมตตา การให้ความรัก การให้ความเมตตา การทำดี ทิศเบื้องหน้า แม้ทั้งการทำความชั่วนะครับ เราก็ต้องมองทิศเบื้องหน้าว่าเราทำสิ่งนี้ไป บุคคลที่จะได้รับก็คือพ่อกับแม่เรานะ เพราะว่าท่านเป็นคนให้กายสังขารนี้มา พ่อเป็นกาย แม่ เป็นสิ่ง เป็นอาหาร และดวงจิตก็มาอาศัยอยู่ในกายนี้ เราเป็นเราที่เรียกว่าเราคือดวงจิตเราก็มาอาศัยอยู่ในกายนี้ กายนี้ทำดี ไม่ต้องแผ่เมตตา อานิสงส์นี้ก็ส่งถึงบิดามารดา โดยอัตโนมัติ และบุคคลที่เกื้อหนุน ดวงจิตของตัวเราเองก็จะได้พลังงานจากบุญและบาป ร้อนเป็นไฟ ใจชุ่มฉ่ำเย็น นั่นคืออานิสงส์ของสิ่งที่เราทำอยู่ แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เราจะตอบแทนอย่างไรก็หาที่สุดไม่ได้ ทรัพย์เงินทองหาได้ แต่ถ้าไม่มีกายสังขารนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะร่ำเรียนจนเป็นด็อกเตอร์ได้ รุ่งเรืองร่ำรวยได้ การตอบแทนบิดามารดา ถ้ามีทรัพย์ปัจจัยก็ควรดูแลให้สมควร บางท่านบอกว่าเงินทองไม่มี การทำดีกตัญญูรู้คุณ การที่ตัวเราทำดีเพื่อทำดี เราก็ต้องทำดีตอบแทน เป็นคนดีก็เท่ากับการตอบแทนบิดามารดา เหมือนกัน มีทรัพย์สินบ้าง มีเงินทองบ้าง ก็ดูแล ยิ่งให้เราก็ตอบแทนผู้มีพระคุณจนกว่าท่านจะหมดอายุขัยสังขารไป ก็ถือว่าหมดกรรมที่จะกระทำต่อกัน ในขณะที่มีกรรมต่อกันอยู่ ก็คือยังมีลมหายใจ เราก็ควรที่ทำดีต่อกัน ความรักเป็นเรื่องดี รักตัวเองก่อนนะ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข บทแผ่เมตตาพระพุทธองค์ท่านก็สอนว่าให้เราแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน ให้เรามีความสุข ให้เราพ้นทุกข์ ตัวเราเข้มแข็งแล้ว เราก็ค่อยแผ่พลังงานที่ดีไปกับสิ่งรอบข้าง เอาก้อนหินโยนลงน้ำปุ๊บ น้ำมันกระเพื่อมออกรอบข้างรอบข้าง ใกล้ตัวสุดเราก็คือบิดามารดา ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องซ้าย พี่น้องทิศเบื้องหลัง บุตรบริวารทิศเบื้องบน ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลำดับที่ 1 คือใคร ถัดออกไปคือใคร ทำดีกับคนใกล้ตัวก่อน ต้องมองให้เห็นใจตัวเองก่อน แล้วก็ต้องอดทน ใจเราเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม หลวงปู่ชาท่านเทศน์สอนว่า ธรรมชาติของจิตห้ามยาก รักษายาก ชอบไหลลงสู่ที่ต่ำ เหมือนน้ำชอบไหลลงสู่ที่ลุ่มเสมอ จิตกับใจเป็นสิ่งที่มาด้วยกัน จิตรับรู้เรื่องดี ใจก็เกิดอาการดีขึ้นมา ก็เรียกว่าใจดี จิตรับรู้เรื่องไม่ดี จิตฝักใฝ่ในความชั่ว ใจเราก็จะเป็นคนชั่ว จิตเป็นสิ่งที่สัมผัสต่างๆ สัมผัสทางจิต รับรู้ทางจิต ใจคืออาการของจิต ถ้าเปรียบเหมือนเปลวเทียนนะครับ ความร้อนของเทียนก็คือจิต ก็คือกระแสจิตก็คือความร้อนของเทียน เปลวเทียนแสงสว่าง นั่นคืออาการของจิตก็คือใจ มันอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ซับซ้อน ใจคนมองไม่เห็นหรอก ความรัก หลวงปู่ผมเคยสอนว่า จงใช้ความรักให้เป็นประโยชน์ แต่อย่าหาประโยชน์จากความรัก ความรักเป็นเรื่องดี ความรักความเมตตาเป็นเรื่องดี เรารักคนเราเมตตา เราคิดว่าคนคนนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นคนในครอบครัวเรานะ เป็นพี่เป็นน้องเรา เป็นพ่อเป็นแม่เรา ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เรา เราควรจะทำอะไรแบบไหน ถ้าเป็นน้องเราล่ะ ถ้าเป็นคนรักเราล่ะ เราก็ทำด้วยใจ แต่บางคนถ้าไม่ได้มารัก แต่อาศัยว่ามีคนมารักมาหลง แล้วก็ใช้ความรักหาประโยชน์จากความรัก อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ในตัวตนของโกโก้พ่อมดน้อยนะครับตั้งแต่เป็นพระก็มีคนมาชอบนะ ผมนี่ตัวกาลี กาลีบ้านกาลีเมือง ใช้คำนี้ดีกว่า บอกแม่ว่าแม่ตัวกาลีกินี จู่เป็นพระก็มีคนมาชอบ ชอบเชิงชู้สาว ทั้งผู้หญิงผู้ชาย กาลีบ้านกาลีเมืองจริงๆ แต่เราก็ไม่ได้ใช้ความเป็นอะไรแบบนั้น ผมไม่เคยไปเรียกลาภสักการะกับใคร แม้กระทั่งบางคนอยากให้ อยากให้ เราก็ไม่เอา ถ้าจะให้มาด้วยความเสน่หาและผูกพันแบบนั้นไม่เอา เป็นล้านก็ปฏิเสธมาแล้วไม่เอา แต่ถ้าชอบใจเองวิ่งหา พูดเล่นนะครับ ไม่ใช่ มันไม่ดี ถ้าเราบอกว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้น ไปหลอกล่อคนอื่น แล้วถ้ามาเจอลูกหลานเราล่ะ ถ้าไปเจอพ่อแม่เราล่ะ ไปรักคนแล้วคนเขาไม่รักก็มันไปหลอกล่อเอา หลอกล่อเอา ถามว่าเงินทองของใช้แค่เมืองมนุษย์เท่านั้นนะครับ ตายไปเราก็ไม่ได้ใช้นะ จะไปเกิดข้างบนหรือข้างล่างเราก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่เกิดมาในโลกใบนี้เงินทองเป็นของสมมุติ เราอย่าเอาของสมมุติมาให้คุณค่ามากกว่าจิตใจคน เช้านี้อาบน้ำเสร็จนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งสมัยโบราณนะ พอเป็นคนโบราณ เพลงใจสั่งมา ร้อง มันก็เพราะอยู่นะครับ แต่ร้องเพลงไม่เป็นนะ ถ้าใครเคยติดตามผมมาเรื่อยๆ ผมเป็นบ้าเป็นบอ ผมก็ร้องเพลงร้องในคลิปเป็นบ้าเป็นบอ ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอไม่เบา ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากฟัง ไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยาก นั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร คอนเฟิร์มได้ ร้องเพลงไม่เป็น ร้องเพลงไม่ถูกคีย์ ร้องเพลงไม่จบ ร้องเพลงผิดจังหวะ ร้องเพลงผิดเนื้อ นี่คือต้นฉบับของจริงโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ แวะมาทักทาย คุณหญิงป้าตุ๊กติ๊กบอกว่า อาจารย์ขา ส่งมาให้เป็น 20-30 อัน เหลืออยู่เท่านี้ เหลืออยู่เท่านี้คุณหญิงป้า บอกว่าห้ามแจกเก็บไว้หน่อยก็มันห้ามไม่ได้ แจกหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจ ผมก็เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวคนให้มาจะเสียใจนะครับ คลิปนี้ก็มาทำนั่นแหละครับ พูดไปเรื่อยเปื่อย มาทักทายคนที่คิดถึง ผมก็คิดถึงนะ อีกไม่นาน รถประจำตำแหน่ง 1633 จากเด็กกทม.จะย้ายมาเป็นเด็กต่างจังหวัด มันจะเป็นเลขนำโชคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่อยากให้รู้ก็คือว่า ให้รู้ใจตัวเอง มองให้เห็นใจตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ เราทำด้วยความรัก หรือเราทำด้วยความหลง หรือเราทำด้วยความใคร่ หรือเราทำด้วยความเมตตา เรารู้อยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีสติในการทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ สติก็จะควบคุมใจ ใจก็จะไปควบคุมวาจา ไปควบคุมการกระทำ ครูบาอาจารย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ทรงเทศสอนว่าให้มีสติ สตินี้เป็นเรื่องดี ท่านพ่อลีวัดอโศการาม ท่านอุปมาสติเปรียบเหมือนถ้าเราเป็นควาย เป็นวัวเป็นควาย แล้วมีเชือกผูกตรงนี้ สติก็คือเชือก ดึงไว้ จะเดินไปไกลก็ดึงไว้ ดึงไว้ ต้องรู้เท่าทัน สติต้องรู้เท่าทัน ถ้ารู้ตาม เดินไปด่าคนปั้ง แล้วก็รู้ว่ากำลังด่านะ ก็ไม่ได้ ต้อง ถ้าจะเดินไปด่าก็หยุด หยุด หยุด อย่า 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 ไม่ดี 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 ไม่เอา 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 สติต้องรู้เท่าทัน ใจคนอื่นมองไม่เห็น ก็ให้มองเห็นที่ใจเรา นั่นแหละนะครับ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับฟัง คอมเมนต์ได้ ทักทายได้ ผมจะหาเรื่องมาคุยสัพเพเหระ พ่อมดน้อยยังไม่ตายนะครับ ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก ถ้าถูกใจถูกอัธยาศัยก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเพื่อเน้นยอดปริมาณ แต่อยากทำเพราะใจอยากทำนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความโชคดีกับปัจจุบัน กับอัตภาพที่เราเป็นอยู่ ภาระหนี้สินอะไรก็ช่างมัน ดูแลตัวเอง รักษาใจไว้ จะอยู่แบบไหนก็ตาม หนี้สินเท่าไหร่ก็ตาม รักษาใจให้ดี ไม่ต้องไปคดโกงขี้โกงใคร ตั้งใจเป็นคนดี คิดดีทำดี ทุกอย่างก็เป็นเรื่องดีแล้วนะครับ สวัสดีครับ